และที่นี่รับรองว่าของราคาถูกกว่าทุกตลาดที่เคยไปมาแน่นอน มันเยอะมากๆ แล้วมันก็สดมากๆด้วยทุกคน ดูดิ หอยหอยก็มีหอยก็มี กุ้งหอยหมึกมีหมดเลยนะคะ จาระเม็ดกระมงโลละสี่สิบเอง
ใช่ประมาณนี้
อินทรีโลเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ ร้อยยี่ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเอง ตัวใหญ่ๆอย่างนี้กิโลละสี่สิบห้าถึงห้าสิบบาทเท่านั้นนะ จาระเม็ดดำร้อยหนึ่งโคตรถูกเลยอ่ะทุกคนสดมากเลยปลาทูน่า เจ็ดสิบ โลละเจ็ดสิบเท่านั้นค่ะทุกคนนี่คือโลละประมาณสี่ร้อยนะคะทุกคนส่วนสี่ร้อยเท่านั้นเอง ไม่เกินพัน กุ้งลายเสือตัวขนาดนี้ไม่เกินพันเนาะ
ที่นี่นะ
ไม่น่าเชื่อ ที่นี่ขายปลีกก็ขายนะคะทุกคน
ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะประมาณ
มาซื้อกันได้นะคะคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนและที่สำคัญนะไม่มีฟอร์มาลีนด้วยทุกคน
พันร้อย
สุดยอด
และเราจะพาไปตกปลาที่ไม่มีขายในตลาด
ขอบปากขอบปาก จับมันเลยดีไหม <laughs> มาแล้วนะคะผลงานอีก คลิปนี้ไม่แห้วนะ
วันนี้เราพาทุกคนมาที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ ตลาดที่นี่ใหญ่และถูกแน่นอนค่ะ
สวัสดีชาว Finadii วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดเช้าอีกแล้วค่ะที่นี่ค่ะ ตลาดปลาสหกรณ์ประมงแม่กลอง และที่นี่รับรองว่าของราคาถูกกว่าทุกตลาดที่เคยไปมาแน่นอนขายทั้งปลีกขายทั้งส่งด้วยนะคะเดี๋ยวลองไปดูกันค่ะ ไปกันเลยสำหรับผู้ซื้อนะคะเข้ามาจอดทางด้านซ้ายนี้หรือว่าเข้าไปป้อมนู้นก็ได้ตรงนั้นมีที่จอดนะคะ เวลาจะเข้าตลาดนะคะก็ต้องใส่รองเท้าบูท เปลี่ยนรองเท้าบูททุกครั้งนะคะ โอ
ตลาดแห่ง้นี้นะคะใหญ่เป็นอันดับสองของประเทศเลยรองรับของทะเลสดๆจากทั่วประเทศเลยนะคะ
ตลาดเปิดแล้วค่ะ เราไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรมาลงบ้าง
และที่สำคัญของสดที่นี่ปลอดภัยจากสารฟอร์มาลีนค่ะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาจะสุ่มตรวจทุกวันนะคะ ตอนท้ายจะมีวิธีการตรวจให้ดูค่ะ เวลาตีสองสี่สิบห้าของจะเริ่มลงนะคะ แล้วตีสามเราสามารถเดินเลือกซื้อกันได้เลย และของหมดไวมากๆเลย แค่สองชั่วโมงของก็เหลือน้อยแล้ว แต่ละวันของไม่เหมือนกัน ราคาไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าแพมาลงมากน้อยแค่ไหนนะคะ เรามาดูกันว่าของวันนี้ราคาเป็นยังไงกันบ้างไปค่ะ
ตัวใหญ่ๆอย่างนี้เจ้าหน้าที่กระซิบว่ากิโลละสี่สิบห้า ถึงห้าสิบบาทเท่านั้นนะโคตรใหญ่เลยอะ หูปลาสากอินทรีตัวใหญ่ๆนะคะทุกคนใหญ่มากนี่คือราคานะคะนี่ร้อยแปดสิบทุกคนมันเยอะมากๆแล้วมันก็สดมากๆด้วยทุกคนดูดิ หอยหอยก็มีหอยก็มี กุ้งหอยหมึกมีหมดเลยนะคะ จาระเม็ดกระมง เก๋าใหญ่ๆน้องน้องมาจากทะเล แบบหืมท้องชายคลองชายล่องเลยนะคะ อย่างนี้โลเท่าไหร่ล่ะคะ
อันนั้นบอกอยู่สามร้อยจ้ะ
สามร้อยปลาเก๋าสองร้อยยี่สิบอ๋อก็ต้องดูได้เหงือกเนาะอย่างนี้ใส่อย่างนี้อย่างนี้สดไหมคะสดอ๋อจับตัวว่าแข็งอยู่แสดงว่าสดนะคะ
ปลาหมอค่ะปลาหมอ
ปลาหมอทะเลนะคะกุ้งตัวใหญ่มากทุกคน
อันนี้ยังเล็ก
โหนี่เล็กเหรอ
ตัวนี้ยังเล็ก
ไซส์นี้โลละเจ็ดแปดร้อยนะคะที่นี่โอ้ตัวใหญ่มากทุกคนนี่ของแท้นะมาหาได้นะคะที่นี่สุดยอดกุ้งค่ะทุกคน
กุ้งอันนี้มัน
นี่มันกุ้งกุ้งมันโคตรกุ้งเลยนี่มือก็เท่าหัวแล้วนะอันนั้นมือผู้ชายนะคะกุ้งลายเสือ
กุ้งลายเสือนี่แหละ
กุ้งลายเสือใหญ่มากทุกคนอย่างนี้เขาขายโลเท่าไหร่ล่ะคะพอจะ
ก็เนี่ย
บอกได้ไหมคะ
ประมาณไม่ไม่ไม่เกินพัน
ไม่เกินพันกุ้งลายเสือตัวขนาดนี้ไม่เกินพันเนาะ
ที่นี่นะ
ไม่น่าเชื่อที่นี่ขายปลีกก็ขายนะคะทุกคน
ถ้าเป็นเมื่อ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะประมาณ
มาซื้อกันได้นะคะคือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแล้วก็น่าจะสองตัวโลได้อ่ะโอ้ถูกมากๆเลยนะคะใครอยากได้ก็มาลองดูที่นี่นะคะสุดยอดกุ้งใหญ่มากนี่คือโลละประมาณสี่ร้อยนะคะทุกคนส่วนสี่ร้อยเท่านั้นเองอย่างนี้โลเท่าไหร่เหรอคะสองร้อยห้าสิบนะจาระเม็ดดำร้อยหนึ่งโคตรถูกเลยอ่ะทุกคนสดมากเลยอย่างนี้ราคาเท่าไหร่เหรอคะ
พันร้อย
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเองเหรอจาระเม็ดขาวเต่าเต้ยโลละแปดร้อยนะคะตัวใหญ่ๆอย่างนี้เลยสุดยอดมาก่อนได้เลือกก่อนนะคะทุกคนของงามเป็นกองพเนินเพลินพุทเจ็ดสิบบาทเองอ่ะทุกคนอันนี้แอบดูได้ปะสี่สิบ
ว้าว
นี่คือกุเลาใหญ่โลละหกห้านะคะโหใครอยากทำปลาเค็มมาที่นี่เลยถูกมาก นี่ขนาดช่วงนี้เขาบอกว่าปลาน้อยนะคะ เป็นช่วงฤดูปิดอ่าวหมึกกระดอง
อ่าเออมี
นี่โลร้อยห้าสิบนะ ตัวใหญ่ๆเลยนะเนี่ย ไซส์นี้โลร้อยยี่สิบนะคะ อันนี้ร้อยหกสิบปลาสีกุลโลละสามสิบเองนะคะ อันนี้ปลาทู
โอ้โหที่คุณ
อันนี้สีกุล
อันนี้จะมีนั่นจะมีเกล็ด
อ๋อค่ะ
สีสันเกล็ดเกล็ดนี้แล้วถ้าสดๆจริงๆมันจะมีลายบ้าง
อ๋อค่ะ
เห็นลายบ้างบ้างบ้าง
ค่ะ โลละสี่สิบเอง
ใช่ประมาณนี้
แข้งไก่ สามสิบบาท สามสิบบาททุกคน ปลาทูน่า ตัวใหญ่ ทุกคน เจ็ดสิบ โลละเจ็ดสิบเท่านั้นค่ะทุกคน เฮ้ยโคตรถูกเลยอ่ะทุกคน ถูกกว่าปลาอินทรีอีกอ่ะ สิบห้าโล อินทรีอย่างนี้โลเท่าไหร่เหรอคะร้อยหกสิบ เจ้าหน้าที่ก็ช่วยเลือกให้เรานะคะ ร้อยหกสิบเองอ่ะทุกคน ไม่มีถูกกว่านี้อีกไหมเนี่ย โอ้งี้กี่โลไม่รู้
สามโลกว่า
สดใช่ไหมอ่ะ ดูยังไงนะ แอบดูเหงือกใช่ไหม โอ้โห เหงือกขีดแดงเลย นี่สามโลกว่า โลละแปดสิบเอง ไม่ต้องออกเรือด้วยนะทุกคน โคตรสดเลยอ่ะ ดูดูตา โอ้โห ใส่วิงวิงวิงโอ้โห ทุกคน เฮ้ย อยากถ่ายรูปกับตัวนี้จัง แบบโคตรใหญ่เลยอ่ะ นี่แค่ตามันนะ <laughs> ตัวนี้สี่สิบสองโลครึ่งนะคะโหนี่โลเท่าไหร่ล่ะคะ ห้าร้อย ตัวใหญ่มาก โลละห้าร้อยเท่านั้น สดๆ ตัวใหญ่ๆนะคะ โอ้ปลาเยอะมากๆเลยนะคะ ไซส์ใหญ่มากทุกคน ตัวนี้หกโลอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบเองอ่ะ ถูกมาก ถูกมากทุกคน นี่มันคือปลาช่อนทะเลใหญ่มาก ตะมะก็มีนะ มีปลาหลากหลายมากจริงอ่ะ โลละสามห้าบาทเองนะครับ โอ้ ตะมะ เอ้ยสร้อยนกเขาโลละสามสิบเองนะทุกคน อินทรีโลเท่าไหร่ล่ะจ๊ะ ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเอง แต่ละวันราคาของไม่เหมือนกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่ามีของเยอะเข้ามาแค่ไหนนะ ถ้า มีตู้มาลงเยอะๆก็จะราคาถูก ตอนนี้ยังปิดอ่าวอยู่นะคะ อันนี้เรียกว่าของน้อยนะ รับรองว่ามันถูกกว่าไปตกปลาเองแน่นอนอยู่แล้วอ่ะ แต่ว่าความสุขมันต่างกันนะ การตกปลาคือการซื้อความสุขนะคะ ที่นี่นะคะ ทั้งขายส่งแล้วก็ขายปลีกนะคะ ทุกคนก็สามารถมาเลือกมาซื้อได้ เป็นตลาดค้าส่งที่ใหญ่อันดับสองเลยนะคะ อย่าลืมพกรองเท้าบูทมาด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าพื้นนั้นลื่นมากเลยอ๋อเราเก็บตัวอย่างไปตรวจนะคะ ต้องใช้ถุงพลาสติกเก็บโดยที่ไม่ให้สัมผัสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปตรวจห้องตรวจสารฟอร์มาลีนกันนะคะเก็บทุกวันเพียบ
ในแต่ละวันนะคะเจ้าหน้าที่จะมีการเก็บตัวอย่างมาสุ่มตรวจนะคะ
อืม
วันนี้เราก็ลองตรวจดูนะคะ
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่พบฟอร์มาลีนจริงๆค่ะ
ถ้ามันเป็นสีแดงเลือด
ถ้าเป็นสีแดงแสดงว่าจะเป็นมีฟอร์มาลีนนะคะ นี่นะคะ ซี่ไม่ได้ตกมาเองนะ ซื้อมา ตัวนี้สามกิโลกว่าๆห้าร้อยกว่าบาทเองทุกคน ตลาดนี้ค่ะ ใครอยากมาซื้อไปขายนะคะ หรือว่าซื้อไปกินนะคะ ที่นี่ถูกมากๆแล้วของเยอะมากๆเลยค่ะ มีทุกวันนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ และที่สำคัญนะ ไม่มีฟอร์มาลีนด้วยทุกคน สุดยอด
ถึงจะตีปลาได้ถูกแต่ว่าก็ไม่สนุกใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาตกปลากันดีกว่าค่ะ
สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่วัดปากอ่าวอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปตกปลากับไต่เป็ดนะคะ ตอนนี้อีกขุดเข้านะ เขาได้กันสี่สิบตัวนะ ดูว่าถ้าโบไม่ได้เนี่ย เลิกตกนะ เดี๋ยวเราดูว่าจะได้กี่ตัวนะคะ
อย่าลืมกด subscribe แล้วออกไปตกปลากันค่ะ อีคุดเป็นปลาที่ตกง่ายไม่ซับซ้อนนะคะ แล้วก็ดึงสนุกมากๆเลย โบก็เลยมาหลายรอบมากๆเลยค่ะ
และฟินนะดิ หมวกก็หล่นอีกแล้ว ตอนนี้เมฆฝนมานะคะ ครึ้มมาก ลมแรง จองเรือทีไรก็มักจะโดนแบบนี้ตลอดนะ ทุกคน นี่เขามีสายหน้ายาวประมาณสองคืบนะคะ เฮ้ยเฮ้ย ได้แล้วได้แล้ว เฮ้ย อะไรอะ คุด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  คุด หุยคัน คัน โอ้ย โคตรหมาน ดงกดหรือเปล่าเนี่ย อ่าอ่าไม่เป็นไร มีไซส์ว่ะ รอดไหม เออ โอ้ย เยี่ยมเยี่ยม มี มีตัว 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 เฮ้ยโอ้ย โอ้ย พ่อกดได้ พ่อกด ขอปาก ขอปาก จับมันเลยดีไหม <laughs> มาแล้วนะคะผลงานอีก คลิปนี้ไม่แห้วนะ เดี๋ยวรอติดตามต่อไปว่าจะมีตัวไหมมา เปิดเปิดกล้องรอเลยอ่ะ ธรรมดาที่ไหนอ่ะ โอ้ยขาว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 
ได้อีกแล้วว่ะ ได้อีกแล้วว่ะคุดอะ
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย อะไรแล้ว อะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วอุ้ยตีนิดเดียว ตีนิดเดียวเอ้ยเอ้ย
มันทำได้เว้ย
โอ้ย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 ตัวเยอะมากคอกนี้ เฮ้ยขาดไม่เป็นไรเว้ย ตัวใหญ่ด้วยโหยหลุดเปล่าอยู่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  ของโบก็กัด
เขาโต๊ะ
โอ้ย พิวพิวพิว ไม่มีขาดอย่างเหนียวอย่างเหนียวโอ้ ได้แล้ว ปลดล็อกปลดล็อก มาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ย
กินกับใครนะอย่าบอกนะ
ไม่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 
เออ มาแล้วสวยๆครับสวยๆ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยหลุดไหมหลุดไหม
กี่โลปะเนี่ย
พันกี่รอบเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยโอ้ย ตัวใหญ่ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมจะได้ตัวปิดเกมไหม จะได้อีคุดไหม อีคุด คุด กระพงอะไรเรา ตัวขาวจะหลุดแล้วขอบปาก ผู้ร่วมอุดมการณ์ยังได้อีคุดเรื่อยๆนะคะด้วยฝีมือของทีมงานคุณภาพของเราโอ้ยหิวน้ำจังหาน้ำกินหน่อยดิ โอ้ อะไรวะเนี่ย
มีน้ำอะไรกินบ้างเจ๊มีน้ำอะไรกินบ้างดูน้ำไปดู
โอ้ยได้ปลาน้อยมาก โอ้ย
มีน้ำอะไรกินบ้างน้ำอะไรกินหน่อย
มันหายากอย่างนี้ กว่าจะได้ปลา
อืม
เอ้ยกว่าจะได้น้ำกิน เยอะมากเลี้ยงเท่าไหร่ก็ไม่หมด <laughs> งานวันนี้ค่ะ ยี่สิบเอ็ดตัวรวมตัวเล็กนะ โอ้โห ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะ นี่ฝีมือของพวกเราค่ะทีมงานคุณภาพวันนี้ finadii